สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ และเราก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดาวที่มีความสำคัญอย่างมากต่อแต่ละลัคนาราศี นั่นก็คือดาวพระเสาร์นะคะ ปัจจุบันนี้ดาวพระเสาร์ได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีมีนค่ะ แต่ในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระเสาร์จะทำการโคจรยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีกุม โคจรมาอยู่ในราศีกุมในครั้งนี้ก็เท่ากับว่าจะมาร่วมกันกับดาวพระราหูค่ะ ดาวพระเสาร์ที่ได้ทำการโคจรยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีกุมในครั้งนี้ เป็นการโคจรที่วิปริตผิดเพี้ยนผิดปกตินะคะ เพราะเป็นการโคจรถอยหลังมา แล้วก็ได้มาเจอกันกับดาวพระราหูซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่มิตรค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยนะคะ ดาวพระราหูเขาก็ไม่ค่อยจะมีดาวคู่มิตรสักเท่าไหร่แล้วค่ะ ก็มีดาวพระเสาร์ที่เป็นหนึ่งในดาวคู่มิตร และพอการมาเจอกันในครั้งนี้นะคะ สมัยก็มองว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่จะส่งเสริมดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศี แต่ก็ไม่อยากจะให้แต่ละท่านประมาทในชีวิตหรอกนะคะ เพราะอย่างที่บอกไปว่าดาวพระเสาร์เขาโคจรถอยหลังมา ย่อมมีความเสื่อมเกิดขึ้น ดังนั้นในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพิจารณาเพื่อเน้นเตรียมตัวค่ะ ไม่ประมาทต้องมีสติในการดำเนินชีวิตต่อไป การโคจรถอยหลังมาของดาวพระเสาร์ที่มาร่วมกันกับดาวพระราหูในครั้งนี้ จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้าง เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคม จนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนโดยประมาณค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะ ดาวพระเสาร์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณค่ะ ในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระเสาร์ดวงนี้ได้ทำการโคจรวิปริตโคจรถอยหลัง มาสถิตอยู่ที่ราศีกุม มาอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตา ก็จะต้องขอเท้าความกันก่อนนะคะว่าเหตุการณ์ที่ดาวพระราหูกับดาวพระเสาร์ที่เคยโคจรมาร่วมกันหรือเคยมาเจอกันนั้นได้เคยเกิดขึ้นแล้วค่ะ ซึ่งการเจอกันในรอบที่ผ่านมาก็ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกเราในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นในแง่มุมของสงคราม การก่อการร้าย เชื้อโรค เชื้อไวรัสต่างๆนานาและการมาเจอกันของทั้งดาวพระเสาร์และดาวพระราหูในครั้งนี้ ก็ย่อมส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันค่ะ หรืออาจจะส่งผลให้มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญขึ้นในโลกของเรา เรื่องบางเรื่องคุณอาจจะคิดว่ามันน่าจะจบลงไปแล้ว มันน่าจะไม่ส่งผลกระทบอะไรต่อคุณแล้ว มันอาจจะกลับมาลุกลามและสร้างปัญหาให้กับคุณได้อีกครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติ สงคราม ไวรัสหรืออาจจะเป็นสงครามทางเทคโนโลยีก็ได้ ต่างก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นค่ะ และที่สำคัญนะคะในคลิปวิดีโอนี้ที่เราจะมาพูดถึงกันนั่นก็คือการเตรียมความพร้อม นี่คือประเด็นหลักที่เราจะมาพิจารณากันในคลิปนี้ค่ะ อย่างที่สมัยได้บอกไปนะคะว่าดาวพระเสาร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ เป็นดาวโชคลาภใหญ่ เป็นดาวแห่งความสำเร็จของชาวลัคนาราศีมีน และอย่างที่ทราบกันดีว่าดาวพระเสาร์นั้นเป็นดาวใหญ่ที่ให้ผลอย่างมากต่อแต่ละลัคนาราศี ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยนะคะ ดาวพระเสาร์มักจะส่งผลในแง่ลบก่อน ก่อนที่จะส่งผลในแง่บวกค่ะ เพราะดาวพระเสาร์นั้นถือว่าเป็นดาวบาปเคราะห์ดาวพระเสาร์แม้ว่าจะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ แต่เมื่อได้ทำการโคจรวิปริตโคจรถอยหลัง มาสถิตอยู่ที่ราศีกุม มาอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตา ก็เป็นจังหวะที่ว่าชาวลัคนาราศีมีนจะต้องพึงระมัดระวังและรอบคอบ ในเรื่องของการใช้จ่ายเงินทอง ชื่อเสียง ความสำเร็จ ลาภยศเกียรติยศต่างๆเอาไว้ด้วยนะคะขอให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้นพึงระลึกไว้เสมอค่ะว่า เมื่อดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนลาภะมาสถิตอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาแบบนี้ มันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องแลกมาด้วยความอดทน การฝ่าฟันและความทุ่มเท ความตั้งใจอย่างเต็มเปี่ยมเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตามชาวลัคนาราศีมีนก็ไม่ต้องวิตกกังวลมากจนเกินไปนะคะเพราะการที่ดาวพระเสาร์โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาในครั้งนี้ ยังได้ทำมุมเล็งไปยังดาวพระอาทิตย์ ซึ่งดาวพระอาทิตย์นั้นก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริของชาวลัคนาราศีมีน และดาวพระเสาร์กับดาวพระอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุไฟ ดังนั้นอิทธิพลแรกนะคะที่ชาวลัคนาราศีมีนจะได้รับในช่วงที่ดาวพระเสาร์โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาในครั้งนี้นั่นก็คือชาวลัคนาราศีมีนคะอะไรก็ตามที่มันเคยซุกซ่อนเคยซ่อนเร้นหรือคุณอาจจะถูกปิดบังในข้อมูลอะไรบางอย่างมันมีเกณฑ์ที่จะถูกเปิดโปงหรือมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ล่วงรู้สักทีนะคะด้วยอิทธิพลของดาวพระอาทิตย์ซึ่งถือว่าเป็นดาวแห่งแสงสว่างจะช่วยส่งเสริมส่งกำลังทำให้ชาวลัคนาราศีมีนได้รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้ได้เห็นในสิ่งที่คนอื่นพยายามปกปิดซ่อนเร้นคุณเอาไว้ความลับบางอย่างบางเรื่องบางราวที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนซึ่งมันเป็นเรื่องที่สำคัญต่อตัวคุณคุณก็อาจจะได้รับรู้รับทราบในระยะที่ดาวพระเสาร์โคจรมาอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาในครั้งนี้ด้วยค่ะแต่อย่างไรก็ตามในมุมบวกก็มีอยู่มากเลยทีเดียวนะคะเมื่อดาวพระเสาร์มาสถิตอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตางานที่เกี่ยวข้องกับเบื้องหลังทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นงานส่งเสริมงาน support คนอื่นงานวางแผนวางกลยุทธ์วางแท็กติกงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์งานที่เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศล้วนแล้วแต่จะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะดังนั้นนะคะสมัยต้องขอบอกเลยว่าแม้ดาวพระเสาร์จะโคจรวิปริตหรือโคจรถอยหลังมาแต่เมื่อมาทำมุมเล็งกันกับดาวพระอาทิตย์ซึ่งดาวพระอาทิตย์กำลังจะมาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ที่ราศีสิงห์ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะก็จะเป็นช่วงที่ดาวพระอาทิตย์นั้นจะส่งพลังให้กับชาวลัคนาราศีมีนเป็นช่วงที่ดาวพระอาทิตย์นั้นเปล่งประกายในทุกๆด้านของชีวิตค่ะแม้ว่าดาวเขาจะเป็นดาวเจ้าเรือนอริก็ตามตัวของชาวลัคนาราศีมีนจะมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นอะไรที่มันเคยติดขัดอะไรที่เคยลังเลโลเลไม่แน่ใจคุณก็จะเริ่มมองเห็นแนวโน้มมองเห็นทิศทางที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จมากขึ้นค่ะชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่เคยหมดไฟหมดแรงหมดพลังในการต่อสู้สิ่งต่างๆเหล่านั้นก็จะเริ่มลดลงและเริ่มคลี่คลายไปค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะในระยะที่ดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนลาภะได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกุมมาอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาและโคจรร่วมกันกับดาวพระราหูซึ่งดาวพระราหูนั้นนะคะก็ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรกันกับดาวพระเสาร์สมัยก็มองว่าแม้ว่าดาวบาปพระเคราะห์ทั้งสองดวงจะโคจรมาสถิตอยู่ในภพเรือนที่เสีย ในจุดนี้ในจังหวะนี้มันไม่ได้ส่งผลแย่ต่อตัวคุณเสมอไปค่ะหากใครเคยได้ยินนะคะว่าในดีมีร้ายในร้ายมีดีก็จะเข้าใจสถานการณ์นี้เป็นอย่างดีค่ะไม่มีอะไรที่จะแย่ตลอดไปและไม่มีอะไรที่จะดีตลอดไปมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่คุณได้เจอณเวลานั้นได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีมีนมีเกณฑ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่โดยมากแล้วนะคะก็มักจะได้รับการ support ช่วยเหลือแบบลับๆโดยที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาไม่เปิดเผยไม่อยากจะบอกกล่าวให้คนอื่นรู้ว่าเขากำลังช่วยคุณอยู่นะการกระทำแบบนี้นี่แหละค่ะที่จะส่งผลดีมันหลีกเลี่ยงที่จะทำให้คนนั้นติฉินนินทาหลีกเลี่ยงการถูกใส่ร้ายป้ายสีหลีกเลี่ยงการถูกมองไม่ดีนะคะและไม่พอเท่านั้นชาวลัคนาราศีมีนในจังหวะที่ดาวพระเสาร์โคจรร่วมกันกับดาวพระราหูอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาอาจจะเป็นจังหวะที่คุณนั้นจะได้เดินทางไกลไปต่างประเทศได้เปิดหูเปิดตาเปิดโลกกว้างได้ทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำได้ไปในที่ที่คุณไม่เคยไปค่ะการที่ดาวลาภะมาอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตานะคะมันอาจจะเป็นจังหวะที่การตัดสินใจหรือการกระทำบางอย่างของคุณมีอุปสรรคมีเรื่องราวของความติดขัดเข้ามาแทรกในบางช่วงบางตอนหรือเกิดขึ้นในช่วงแรกก่อนก็ขอให้คุณอดทนหน่อยนะคะก็ต้องบอกเตือนกันไว้แบบนี้นะและชาวลัคนาราศีมีนคะลำดับต่อมาคุณจะต้องระมัดระวังความร้อนเพราะเรื่องของความร้อนไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ร้อนสถานที่ร้อนๆจิตใจร้อนๆของผู้คนตรงนี้ล่ะค่ะที่มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาเมื่อดาวพระเสาร์ดาวธาตุไฟทำมุมเล็งกันกับดาวพระอาทิตย์ดาวธาตุไฟการสนทนาการเจรจาหากไม่ระมัดระวังมันอาจจะกลายเป็นการปะทะกลายเป็นการโต้เถียงที่รุนแรงได้เพราะดาวพระอาทิตย์นั้นก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริมันสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะมีปัญหากับคนรอบข้างรอบตัวอยู่แล้วยิ่งดาวพระเสาร์มาอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาแบบนี้ดาวพระเสาร์ก็จะสร้างความกดดันทำให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้นมีความเครียดมีความวิตกกังวลนะคะการที่ดาวมาอยู่ในเรือนวินาศมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนผ่านของดวงชะตาก็ได้คุณอาจจะได้จบกับบางเรื่องบางราวและได้เริ่มสิ่งใหม่ซึ่งการที่คุณจะต้องตัดสินใจจบบอกเลิกนะคะหรือตัดสินใจยุติก็แน่นอนค่ะว่ามันต้องสร้างความลำบากใจให้กับชาวลัคนาราศีมีนได้ในช่วงแรกสร้างความไม่คุ้นชินไม่คุ้นเคยว่าเราจะต้องหยุดทำสิ่งนี้หรือเราจะต้องเลิกทำสิ่งนี้จริงๆหรืออย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะทรมานใจของชาวลัคนาราศีมีนบางคนบางท่านได้เหมือนกันก็ขอให้คุณใช้ความนิ่งใช้ความอดทนเพื่อสยบกับปัญหาทุกอย่างที่คุณจะต้องเผชิญนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ อย่างที่สมัยได้บอกไปว่าดาวพระราหูและดาวพระเสาร์นั้นเป็นดาวคู่มิตร เมื่อโคจรมาเจอเจอกันอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตา มันก็ย่อมมีมุมที่ดีเกิดขึ้นค่ะ ดาวพระราหูเนี่ยโดยปกติแล้วมักจะหาดาวที่เป็นคู่มิตรด้วยนั้นยาก เวลาโคจรไปเจอกับดาวไหนก็มักจะเป็นอริศัตรูกับเขาไปหมดค่ะ ไปเล็งกับดาวไหนก็มักจะไม่ถูกกันสร้างเรื่องสร้างราวค่ะ แต่การที่ดาวพระราหูที่เป็นเกษตราธิบดีแล้วก็มีดาวคู่มิตรอย่างดาวพระเสาร์เข้ามาสมทบด้วยนั้น สมัยมองว่านี่เป็นจุดเปลี่ยนแปลงที่จะสร้างความโดดเด่นให้แก่ชาวลัคนาราศีมีน งานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดีย สื่อออนไลน์ งานที่เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศ งานเฉพาะเจาะจง งานที่ทำอะไรไม่เหมือนคนอื่นแปลกแหวกแนวเป็นธุรกิจที่ไม่เหมือนใคร มันจะสามารถสร้างความสำเร็จให้กับชาวลัคนาราศีมีนได้เป็นอย่างมากเลยนะคะ แต่สิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังคือการไปหลงเชื่อคนอื่นมากจนเกินไป เพราะดาวพระเสาร์เป็นดาวลาภะ ลาภะคือเงินทอง คือความสำเร็จ การที่มีคนอื่นมาชักชวนให้คุณไปร่วมหุ้นร่วมลงทุนนะคะ หรือบางทีเนี่ยเขาอาจจะได้เปอร์เซ็นต์ได้กำไรเยอะ แล้วคุณก็หูตาลุกวาว ไปทำตามเขา ไปลงทุนตามเขา มันอาจจะทำให้คุณนั้นติดกับดัก แห่งความโลภจนกลายเป็นเสียทรัพย์ เสียเงินทองและขาดทุนได้ในที่สุด สิ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ชาวลัคนาราศีมีนจะต้องพึงระมัดระวังให้มากนะคะ ไม่พอเท่านั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีมีน ในช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณจะต้องลงทุนอะไร ถ้าเกิดว่าคุณจะต้องทำอะไรใหม่ๆ ต้องเป็นสิ่งที่ไม่ใช้เงินทุนเยอะนะคะ ถ้าเป็นการใช้เงินทุนบางส่วนจำนวนไม่มากนะคะ ยอมเสี่ยงได้หลักหมื่นอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะพอทำได้ แต่ถ้าเป็นแบบหลักแสนหลักหลายล้าน อันนี้อาจจะต้องไตร่ตรองและคิดทบทวนให้ดี ถ้าเป็นไปได้รอให้จังหวะดาวพระเสาร์หลุดพ้นจากเรือนวินาศก่อน ก็จะดีกว่านั่นเองค่ะ ในจังหวะที่ดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนลาภะได้ทำการโคจรวิปริตหรือโคจรถอยหลังในครั้งนี้ ชาวลัคนาราศีมีนเหมาะมากนะคะ ที่จะมองย้อนกลับไปในการแก้ไขปัญหางานเก่าๆหรือปัญหาเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะถ้ามีโครงการเก่ามีงานเก่าเอามาทำใหม่อันนี้ถือว่าเหมาะมาก ถือว่าดีมากนะคะ ด้วยความที่ดาวพระเสาร์เจอกันกับดาวพระราหูดาวคู่มิตรด้วยมันเป็นสัญญาณที่บอกว่าเมื่อชาวลัคนาราศีมีนทำอะไรแล้วเจอกับปัญหาเจอกับเรื่องติดขัด คุณจะมีคนที่คอยร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ ดาวพระเสาร์คือดาวแห่งความอดทน ดาวแห่งความหนักแน่น ดาวพระราหูก็ถือว่าเป็นดาวแห่งไหวพริบปฏิภาณการรู้จักเอาตัวรอด เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนก็ต้องใจเย็น นะคะแล้วทุกอย่างมันจะค่อยๆขยับดีขึ้นเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องทำทุกอย่างให้อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องไม่เอารัดเอาเปรียบใครและก็ไม่ควรที่จะปล่อยให้ใครมาเอาเปรียบคุณเช่นเดียวกันอยู่บนศีลบนจริยธรรมก็เชื่อว่าทุกเส้นทางที่ชาวลัคนาราศีมีนเลือกเดินจะมีเกณฑ์สำเร็จและราบรื่นอย่างแน่นอนค่ะคร่าวๆเท่านี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนชาวมีนท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ